สวัสดี เอฟ ซี ทั้ง สี่ร้อย
ก็
แปดสิบแปดท่านนะครับ นี่เป็นคอนเทนต์ปันออสนะครับผมปันหลังนะครับผม
ยกเลิก ฝั่งนี้นิดนึง ไม่ต้องมา ที่นี่ เพื่อ เอาเสื้อให้แกครั้ง
ดีคอนเลนนะครับสองเดือนสวัสดีคุณเอียกครับ
หลด
น่าจะประมาณก่อนที่
ผม คุณรักพี่เล็กเยอะมากเลยใช่ครับผมคุณพันนึกครับผม
เพราะว่า
คุณ คุณ
ไป
นิสัยดีร่าเริงนะครับผม
คุยกัน
ก็ชอบช่วยพี่น้องควานช้างด้วยกันครับผมก็เลยมี คนชอบเยอะครับผมคนรักมากครับผม คุณลุงควานพาไปไหนครับไม่เห็นเลยอยู่ข้างนอกครับผม อยู่ข้างนอกครับผมคุณธนวันนะครับผม
มี คนขับรถอยู่
พี่เล็กเป็นที่รักของเอฟ
พอได้รับโทรศัพท์
ซี หลวงช้างทุกคนรักพี่เล็กนะครับใช่ครับผมคุณ
ไปไม่เป็น
ทุ่งไทยโคราชนะครับผม
เรื่อง
ไม่เชื่อครับผมหรือเชื่อครับผมอยากเชื่อครับผม
คุยกันเลย เรื่องหินเรื่อง
ครับ
อีกเสี้ยววินาทีนะครับ
ทรายเรื่องอะไรแกจะวางแผนอะไรยังไง
สวัสดีนะครับพระคุณเจ้าพระป่าท่าน
ถ้าจะ
ใช่
มีจุดเส้นพี่เส้นเส้นเส้นพี่
บอ
ไม่ไปไปอย่างนั้นไปคืนนี้
แม่บ้าน
ก่อนไป
เล็ก
ไปห่างกัน
เข้าไป
ล่าสุด
น่าจะเป็นแก๊ง
ที่ไปทำคอนเทนต์ด้วยกันใช่ไปทำคอนเทนต์ด้วยกัน
ควานพา
ครั้งล่าสุด
ครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญ
แต่พอได้ยินข่าว ก็
ท่าน
ไปไม่เป็น
ชัยรัตน์โรงรังนะครับอดีต
ใช่ครับ
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วงนะครับเป็นผู้จุด
นี่แหละ เป็นคลิปสุดท้ายที่ได้เห็นหน้าพี่ชาย เนี่ย
ธูปเทียนบูชาพระธรรมนะครับขอเชิญนะครับ
แล้วเสื้อตัวนี้ เป็นเสื้อที่ ผมทำมาสามตัว
ครับ
แล้วให้พี่เล็ก เป็นคนแรก นอกนั้นผมก็ใส่กับแฟนคนละตัว
ครับ
เป็นลายตัวนี้เลย
ครับ
ผมทำให้แกแบบปกติผมไม่เคยทำแขนกุดแต่พี่เล็กแกบอกว่าอยาก ใส่เสื้อแขนกุด
ครับ
ก็เลยทำมาให้ เสื้อตัวนี้ แล้วแกได้ใส่ลายตัวนี้เป็นคนแรกเพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่ผลิตออกขาย
ครับ
คือ
เทเยตตุดาบัญชา ตุเลยรุ ทำไมรวดรัว อ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ โมตัส ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยา
ครับชุดต่อไปนะครับเป็นชุดที่สองนะครับขอเรียนเชิญคุณโสภาทรัพย์มากพร้อมครอบครัวนะครับ คุณโสภาทรัพย์มากพร้อมครอบครัวขอเรียนเชิญนะครับ พร้อมแล้วก็หยิบหยิบซองถวายพระคุณเจ้าเลยลูกอ่าหยิบซองมาเลย
อันนี้ก็เป็นสวดอภิธรรมคืนแรกนะคะ
ครับ ชุดต่อไปนะครับเป็นชุดที่สามนะครับ
นี่เป็นควานพานะคะเป็น
ชุดที่สามนะครับขอเรียนเชิญพ่อมีสารงามแม่นวลสารงาม
เป็นอ่า
คุณสมหมายเพชรกล้า
เป็นภรรยานะคะของควานเล็ก
คุณอนุธิดาเพชรกล้าพร้อมครอบครัวนะครับ
ที่เสียชีวิต นี่คุณตาเหมา
ชุดที่สามนะครับพ่อมีสารงามแม่นวล
นะคะกับ คุณแม่ สาลี
สารงามคุณสมหมายเพชรกล้าคุณอนุธิดาเพชรกล้าพร้อมครอบครัวขอเรียนเชิญนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ช่วงนี้ก็ถวาย ปัจจัยนะคะ แก่ ท่านพระครู
ถ้าพร้อมแล้วก็หยิบซองนะครับหยิบซองถวายเลยนะครับ นิดหนึ่งนะครับ
นี่ก็เสร็จนะคะ
ก็อย่าลืมนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับในวันพรุ่งนี้เป็นวันพระนะครับก็ขอเชิญมาร่วมตักบาตร
สวดพิธี อภิธรรมคืนแรกนะคะ
ที่บ้านคุณพ่อเหมาแม่สำลีสมาด้วยกันนะครับ ไม่ต้องไปที่วัดนะครับเพราะทางเจ้าภาพจะนิมนต์พระคุณเจ้ามาที่ บ้านงานเลยนะครับแล้วก็วันต่อไปนะครับก็จะมีการ เทศนาธรรมจากพระคุณเจ้านะครับในก่อนที่จะ ได้ สวดพระอภิธรรมนะครับทุกคืนนะครับ นะครับ ก็ขอกราบอภัยมายังณที่นี่แทนเจ้าภาพด้วยนะครับเพราะว่า ทางเจ้าภาพก็คงจะนะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับอยู่ในอาการที่กำลังเสียอกเสียใจนะครับก็ขอกราบอภัยแทนเจ้าภาพมายังณที่นี่นะครับ